กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับท่านสวยงามกันนะครับนี่คมชัดแจ๋วมากครับท่านดูดีนะครับ เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบพอสมควรครับท่านรอยบุบรอยบี้ตรงขอบวงขอบด้านนอกนี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับท่านปกติแล้วจะมีเลอะเทอะเยอะมากกว่านี้ครับแต่เหรียญนี้ พูดง่ายๆคือว่าสมบูรณ์แบบก็แล้วกันนะครับท่านพูดง่ายๆกันเลยครับ เราดูครับว่าเหรียญนี้ เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับ ยู เอ็น ซี แล้วนักสะสมมือสมัครเล่นนี่น้อยคนนักที่จะมีนะครับท่านบางคนไม่มีเลยครับเช่นผมคนหนึ่งครับไม่มีแล้วครับในระดับ ยู เอ็น ซี ครับแต่ว่า เหรียญที่ผ่านการใช้ในระบบหมุนเวียนนี้นั่นมีแน่นอนครับท่านจะมากจะน้อยแล้วแต่คนบุคคลในแต่ละคนก็แล้วกันนะครับรวมทั้งผมด้วยนะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองล้วนๆนะครับ แต่สีทองกลายเป็นสีดำปีแล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดใดเลยนะครับเป็นความตั้งใจของผมเองนะครับที่จะเอาเหรียญแบบนี้ มาให้พี่เพื่อนน้องๆทุกท่านได้ดูได้ได้ชมครับเพราะว่าประวัติศาสตร์ของเหรียญจะยังอยู่ครบครับไม่ได้หลุด หล่อนหลุดหายไปไหนนะครับท่านเหมือนกับที่เหรียญที่ทำการล้างแล้วส่วนมากเนี่ยมันจะแปลกๆนิดนึงนะครับท่านสังเกตดูดีนะครับเหรียญที่ทำการล้างกับ ยู เอ็น ซี คนละอย่างกันเลยนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับดูใกล้ไปเลยครับเป็นไงบ้างครับคมชัดเจ๋วไหม คมชัดเจ๋วมากครับท่านคงมีรอยขูดขีดปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับท่านเพราะว่าผ่านการใช้มาอย่างยับเยินทีเดียวครับตลอดปีพศนี้นะครับ มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญที่ได้มาเมื่อวานนี้ครับดูสิครับนี่เป็นไงบ้างครับดูใกล้ไปเลยครับ สุดยอดไหม คมชัดเจ๋วไหมคมชัดเจ๋วมากครับท่านเห็นไหมครับไม่มีการสึกหรอเลยนะครับเหรียญนี้แต่เสียอย่างเดียวครับที่ออกมัวมัวหมองนี้ก็คือเหรียญยังไม่ทำการล้างครับมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับดูสิครับไม่มีนะครับรอยโบรอยที่ตรงกลางไม่มีนะครับเหรียญนี้ครับโอเคมากนะครับ มาดูด้านหลังครับมันปีพศอะไรนะครับท่านด้านหลังนะครับนี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับชัดเจนนะครับตัวหนังสือ อักษรบิวสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรบิวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน จะได้เอามือดูลูกคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับสำหรับอักษรบิวนี้นะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีสองห้าสามห้าเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับตามลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา และล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สิบสามล้านแปดแสนห้าพันเหรียญนะครับท่าน สิบสามล้านแปดแสนห้าพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับสิบสามล้านเศษๆเดียวนะครับท่านไม่เยอะนะครับต่ำอยู่นะครับ ในระดับยูซีนั้นเขา เขาให้อยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทพอดีพอดีครับท่าน ข้อมูลเก่าเขาให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ขยับมาสูงเกินครับ อีกห้าสิบบาทเป็นสามร้อยบาทไปแล้วครับท่าน ตอนนี้ราคาสูงทีเดียวนะครับสำหรับปีสองห้าสามห้าเนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่ครับสำคัญตรงนี้แหละครับตกอยู่ที่เหรียญละ หกสิบถึงแปดสิบบาทเลยนะครับ